สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมนะการประดิษฐ์อุปกรณ์ยาแนวครับผมนะชั้นดีครับผมนะใช้รองเท้าตาอะไรเนี่ย ยี่ห้ออะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ยี่ห้ออะไรนะ
นะครับ
ฮะ แต่เป็นรองเท้าตาช้างครับผมนะอย่างเหนียวแล้วอย่างเหนียวตาช้างนะ ที่เขาชอบใส่กันครับสมัยเด็กๆนะเนี่ย ต้องปาดให้เป็นเหลี่ยมนิดนึงครับผมดูครับผมดูครับดูเทคนิคครับผมดูครับ ใช้มีดปาดให้เป็น45 องศานะตอนนี้ครับผมนะ นะครับ นี่ครับผมนี่เป็นยาแนวนี่ผสมน้ำเรียบร้อยนะตรงนี้ผมนะ แล้วก็คนครับคนให้เหนียวเหนียวข้นๆนะนี่ประมาณนี้นี่ครับผม
นี่ ประมาณนี้กำลังพอดีอะ
ครับผมให้เหนียวเหนียวแต่เอาแบบเน้นเหนียวเหนียวข้นๆนะ ครับผมนะ
ถ้ามันเลี้ยวไปมันจะเป็นน้ำ
ครับผม ครับก่อนจะยาแนวจะมีการทำความสะอาดพื้นก่อนนะครับผมนะที่ปูไว้ครับผมปูเสร็จแล้วต้องปล่อยให้แห้งก่อนนะครับผมนะไม่ใช่ว่าปูเสร็จแล้วจะยาแนวได้เลยนะครับ ต้องปล่อยให้แห้งอย่างน้อย1 คืนนะครับผมนะ พอแห้งเสร็จแล้วก็ถึงจะเอายาแนวครับผมนะใส่ครับผมนะเดี๋ยวจะดูครับการใส่ยาแนวก็ใส่ยังไงครับผมนะ ดูครับการยาแนวนะครับผมนะ ผมใช้รองเท้ายางที่ปาดเหลี่ยมมา45 องศาไว้นะครับ ปาดโคนปาดยาแนวแล้วก็ไปเช็ดตามคล้ายว่าเช็ดด้วยนะครับ เช็ดตามร่องนะดูครับโคน กาวยาแนวก็จะเข้าไปในร่องนะครับผมไม่ยากนะดูนะ เอาแต่ที่เหลือใช้เช็ดออกเลยอะ ไม่ใช้ผ้าเช็ดตามหลังอีกทีไหมพอมันใกล้แห้ง
ให้มันแห้งก็ ฟองน้ำเช็ดอีกที
อ๋อหมายถึงว่าใกล้ๆแห้งแล้วก็เช็ดข้างบนออก ตอนนี้ยังเช็ดไม่ได้ ให้มันใกล้ๆแห้งก่อนประมาณกี่นาทีได้
ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันแล้วดูที่มันแห้งอะ
อ๋อ
ถ้ามันแห้งก็เช็ดได้
พอเริ่มแห้งก็เริ่มเช็ด ต้องยาแนวกี่รอบรอบเดียวใช่ไหมรอบเดียวเสร็จเนี่ย
เช็ด
โอเครอบเดียวเสร็จนะครับผม
รอบเดียว
โอเคมาดูครับผมลักษณะการยาแนวดูครับว่าเอา
เช็ดปูนในร่องอะมันแห้งอะ ถ้ามันเช็ดทิ้งเช็ดไปเลยอะ เช็ดไปอะมันจะปูนในร่องมันจะ
ออกมาด้วย อ๋อต้องให้มันใกล้ให้มันเก็บใกล้ๆแห้งก่อน แล้วก็ผ้าชุบน้ำเช็ดตามหลัง
ฟองน้ำ ต้องรอเกียร์
ผ้านี้ต้องเวลาผ้าเช็ดนี้ผ้าแห้งหรือผ้าเปียกอะ
ของน้ำเช็ดก่อนแห้งเลย
เอาใช้ฟองน้ำเช็ดอ๋อใช้ฟองน้ำเช็ดนะครับผม ใช้ฟองน้ำคือฟองน้ำแห้งหรือว่าฟองน้ำเปียกน้ำเอาชุบน้ำแบบมาแล้วก็เช็ดตามหลังโอเคครับผม
ของน้ำเปียก
ครับผม โอเคครับผมก็คือว่าใส่ยาแนวเสร็จปั๊บ ทีนี้ปล่อยมันแห้งมันๆแล้วก็ ใช้ฟองน้ำชุบน้ำมันหมาดๆแล้วก็มาเช็ดไอ้ตรงที่มัน ที่ไม่ใช่ไม่อยู่ในร่องนะออกนะครับผมนี่ครับผมนะ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับยาแนวที่ทำเสร็จแล้วครับผมนะ ที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ผมสวยงาม